ศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยกล่าวถึงการร้องเรียนต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชจากกรณีที่ชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครปล่อยให้ม็อบราษฎรเอเปค สองพันยี่สิบสอง ชุมนุมที่ลานคนเมืองในช่วงที่มีการประชุมเอเปกว่าอำนาจหน้าที่ของกทมตามมาตรา แปดสิบเก้า มีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนและมาตรา เก้าสิบ ยังกำหนดให้ผู้ว่ากทมเป็นพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาดังนั้นการที่ผู้ว่ากทมกำหนดให้ลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ขออนุญาตจัดการประชุมสาธารณะได้ตามพรบการประชุมสาธารณะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้ว่ากทมต้องมีหน้าที่ควบคุมดูแลให้ผู้ชุมนุมหรือกลุ่มราษฎรหยุดเอเปค สองพันยี่สิบสอง ต้องปฏิบัติให้อยู่ในกรอบการประชุมสาธารณะและตามประกาศกทมเรื่องจัดให้มีสถานที่เพื่อใช้สำหรับการชุมนุมสาธารณะต้องถือปฏิบัติตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดสถานที่ตามในมาตรา แปด แห่งพรบการชุมนุมสาธารณะด้วยศรีสุวรรณกล่าวต่อว่าผู้ว่าชัชชาติกลับละเว้นหรือเพิกเฉยปล่อยให้ผู้ชุมนุมอยู่อาศัยในลานคนเมืองหรือค้างคืนได้ทั้งที่เป็นข้อห้ามจนกระทั่งเกิดการรวมตัวกันในยามเช้าและเคลื่อนขบวนออกมาเกิดเหตุปะทะกันขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนระหว่างตำรวจคฟและกลุ่มผู้ชุมนุมที่ละเมิดกฎหมายจนมีผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายและสินทางราชการเสียหายผู้ว่าชัชชาติเข้าข่ายการทุจริตต่อหน้าที่ถือเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการตนจึงต้องนำความพร้อมพยานหลักฐานมายื่นร้องต่อปปชเพื่อดำเนินการสอบสวนและวินิจฉัยเอาผิดตามครรลองของกฎหมายต่อไป